จริงๆแล้วปีหน้ายังเป็นปีที่ยังต้องปล่อยแบบตามกระแสลื่นเริงไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ
ถ้าเกิดในนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูจะมีเทวีที่มีศีรษะเป็นรูปแมวนะคะ
นู่นด้านนู้นนะด้านนู้น
ด้านหน้าค่ะ
อ๋อข้างหน้า
นะคะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยถ้าถามว่าการแต่งงานเนี่ยนะคะ
โอ้โหนี่
อาจจะต้องเลื่อนไปหน่อยเพราะว่ามีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ
โอ้โห
อือหื
happy อย่างนี้
อ
happy
ไม่เป็นไรค่ะ
happy ยิ้มมากกว่าเขาขอแต่งอีกนะ อันนี้ปีหน้าแต่งงานไปก่อน
<laughs>
ค่ะใช่
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็ได้
ครับผม
ค่ะ
โอ้หนุกหนุกอ่ะ
เขาเรียกว่า Check-in เรื่องราวที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องแปลกที่เราถือว่าไกล
โอ้เรื่อง แปลกเนอะวันนี้ไม่เคยได้รู้
ค่ะ
ตัว
เลยเนอะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความเป็นศาสตร์อาจจะดูเป็นศาสตร์ลึกลับนะคะ
ดีมากดีมากเลย
ค่ะ
แต่ก็ทรงพลังแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นมงคลดูเอาไว้เป็น
จริงๆใช่
ค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช่เลยจริงๆความเชื่อนี่ไม่เคยทำร้ายใครนะครับเพราะมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
ค่ะ
ขอให้เชื่อในทางที่ดีก็แล้วกันนะเอาละค่ะวันนี้
ใช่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 
The Guest House Check In ของเรานะคะก็คงจะต้องขอบพระคุณนะคะ
นี่ครับ ครับคุณอาจารย์หมออาจารย์หมอ
ค่ะ อาจารย์แพทค่ะ
อาจารย์แพทย์ด้วย
อาจารย์แพท
ค่ะ
อาจารย์แพทย์อาจารย์แพทย์
นะคะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ด้วย
วันนี้ว่าที่เจ้าสาวของเราซึ่งก็ต้องแล้วแต่ลูกแก้วน้องโอนะคะขอบคุณนะค
น้อง โอพี่โอพี่โอพี่โอ พี่โอขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Terminal 21 ด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่เขาก็ให้เรามาตั้งแต่อยู่ในห้างเขา
สถานที่ที่นี่ล่ะคะชอบมากเลย
นี่แหละ ของคุณอะไรนะ
คุณคีโม
คีโมนะครับร้าน ไม่ใช่ฮะตัสครับตัส
นะคะตัสนะคะ
ตัสครับตัสเนี่ยตุสตลอดอยากตึ๊ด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 
กับมัน โอ้จำง่ายดีก็ขึ้นมาแล้วกัน
ตัส
ชั้นอะไรคะคุณหยวน
ชั้นสาม
ชั้น3นะคะเดอะเทอร์มินอลเข้ามาวันนี้ลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะสัปดาห์หน้าจะพาไป
เออชั้นสาม ครับ
Check-In ที่แปลกๆวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แค่อยากให้เธอลาลาลาไปกับฉันทุกนาที